โอ้ ออกจากสวนมาแล้ว
โกนหนวดพร้อมเด้
บ่ พากันมาเฮ็ดหยังนี่
มาลองพิสูจน์อันนี้ดอกเพิ่นกินจั่งใดบุกินบ่เป็น
<laughs> กินอาหารจีน
เอ้า เราคนไทภูไทหยังเรามาแต่เข้าเมืองมื้อแรกเดะนี่
<laughs> วันนี้ลูกสาวนัดค่ะ แต่ว่าลูกสาวมาไปบุ
อันนี้ไทยเขื่อนเขาจะขึ้นจากน้ำ
<laughs> ไทยเขื่อนนะ
ไทยไทยดงลงมาหาไทยเขื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ไทดงหัวตะลุงมาจาก
เออ
เอ้ย
ไทยไทยดงลงภูมาหาไทยเขื่อนไทย
ปาด
ไทยเขื่อนขึ้นจากน้ำแล้วมื้อนี้ เขาเมืองมื้อเขาเมือง
ได้ยินข่าวว่าหมาน จากโลกอ่ะ
สิบสามโลกับ
เออ
สิบสามสิบปลาสวายครับสิบสามโลแปดขีดแล้วก็
ปลายังปลายัง เออ อ่า
สี่โลแปดขีดแล้วก็สองโลแปดขีด
อ่า สวัสดีผู้เพิ่นส่วนหมู่
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
นี่อย่างโอ้
<laughs> สุดนักเรียนกับว่าเปลี่ยน โพดแล้วโพดแล้ว ทำไมไม่เปลี่ยนชุดก่อน
ก็ยังก็ไม่ถอด
เอามาเปลี่ยนให้ดูใส่แล้ว
ว่าเพิ่นว่าสิมาอาบน้ำพี่
นี่ถอดบัตรใส่
โอ
หับ้หับอันเพิ่นซ้อมมานั่น
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอามีถอดปีกกีตาร์
ฮะ
เอาไว้ดีดอะคูเลเล่ค่ะ
แม่มาแล้วสมาชิกเขาพร้อมแล้ว
เบย หนูดีดเป็นด้วยเหรอ
ดีเป็น
เรียนดนตรี
เบย
ไหนบอก
สมัยเฮาเฮ็ดหยังวะ
เออปีอะไร
สมัยเฮาเป่าคุย
เป่าคุยกับปีไอปีอะไรนะ
<laughs> เด็กหน่อย เด็กหน่อยเอาคู่เล่ๆเบย
ที่ที่จริงที่ใส่บัตรมันมีให้นะคะ
อ่ะ
แต่ว่าหนูเปลี่ยนเป็น
มา เบยแค่แบ
เล่นให้ฟังหน่อยได้ไหม
แค่แบ
วันมีโอกาสเล่นให้ฟังหน่อยได้ไหม
มามากิน
รอ
พี่ฟอนใส่ดอก
เรารอแป๊บ
อุ้ยหนูยังจำโน้ตไม่ได้
เรารอแป๊บเขาเมียนโต๊ะก่อน
เขา
ไปบ่ายพามาติลูก
ใช่ค่ะ
ความละเอียด
สูงขึ้นหรือเปล่านี่
เข้าห้องน้ำ
ไหมหนูสูงขึ้นไหม ถ้าว่าหนูเป็นสูงสูง
สูงอีหลีขนาด
เหมือนคอหนูยืดเลย
เส้นเดียว
เส้นเดียวอะ
แล้วน้ำหนักล่ะ
น้ำหนักก็มันมันจะอยู่ประมาณสามสิบสี่สามสิบห้า
<laughs> อ่า เอาว่าสัน
ลดหรือเพิ่ม
มันอยู่ประมาณนี้
เออ
ซ้ำเก่า
หนู
เรามากินชาบูมาล่ากันค่ะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไหว้เวทีนะคะ
หัวกันยอง
เวลากินมันก็จะสามสิบห้าเวลาตอนเช้ามันก็จะสาม
หัว หัวก็หยองกอกซอก ค่ะ
หกครับ
<laughs> หกคนค่ะ
หัวกันยองยองหัวกันยองยอง
บ๊ายบาย
ไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาจากโรงเรียน